เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสริมแหนบให้กับรถรีโว เอาไปบรรทุกสักสองตันครึ่งสามตันนะครับ แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นสองงอข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ คันนี้เป็นล้อเดิมอยู่นะฮะ เจ้าของเอามาปรับแต่งเสริมแหนบก่อน ให้ดูด้านหลังครับ ที่เราเซตให้มีช่วงเด้งช่วงห่างเยอะเพราะว่าเดี๋ยวรถคันนี้เขาจะไปใส่ตู้ทึบอีกนะครับ เดี๋ยวใส่ตู้ทึบก็จะลงมาอีกนิดนึงก็จะเหลือช่วงเด้งอยู่นิดหน่อย นะฮะ เซตให้ทรงสูงไว้ เพื่อจะเอาไปขับนิ่มสบายในขณะที่รถเบานะครับแล้วก็จะให้เหลือช่วงเด้งไว้ด้วย เดี๋ยวใส่ตู้รถก็จะย่อลงมาอีกนิดนึง ประมาณนี้ฮะ คันนี้เป็นกระบะแบนเรียบนะครับ กระบะเขากว้าง เป็นรถใหม่ๆเลยครับป้ายแดงเลยครับ ใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปด้วยนะครับป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิด เรียบร้อยสวยงาม ใส่โช้คอามาด้าแกนยี่สิบมิลเข้าไปด้วยนะครับ โช้คสีขาวสวยมาก ใส่แกนยี่สิบมิลเข้าไปช่วงเด้งช่วงห่างยังเหลืออีกนิดนึงนะครับเราเซตเผื่อ รถคันนี้เขาจะไปใส่ตู้ทึบนะครับ เพราะเวลาใส่ตู้ทึบแล้วน้ำหนักรถก็จะลงมาอีกนิดนึงนะครับช่วงเด้งช่วงห่างก็จะย่อลงมาอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ก็กำลังดีครับ ทำให้รถเบานั้นขับนิ่มขับสบาย เสริมแหนบยี่สิบมิลเข้าไป ข้างละสามแผ่น สองงอหนึ่งแผ่น เรียบร้อยครับ สวยงามครับ ฝากอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับอู่ปริชาติเพลาลอยยินดีต้อนรับครับ รับเสริมแหนบให้กับเพื่อนๆจะนำรถเอาไปบรรทุก แบบไหนอย่างไร จะบรรทุกเยอะบรรทุกมากบรรทุกน้อยก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ